อืม
อืมเป็นไง
อืม
น่ากินมากเลยอ่ะ
แล้วก็เอาหมอยมันออก
ฮะ
ว้าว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 
โอ้
ว้าว
อ้า
เรียบร้อย
โอ้ไม่ได้กินแล้วล่ะวันเนี้ย
สตรีทฟู้ดเฮ็ดมาจากข้าวโพดอ่อน
ครับ
เป็นยังไงนะ
เป็นยังไงนะ
ข้าวโพดนี่แหละ ย่างแซ่บเด้อที่ได้เบิ่ง
อือหือ
พร้อมดูหรือยัง
พร้อมดูแล้วค่ะ
โอเคจัดไป อ่าเอาพลังบังชาจากสวรรค์
เป็นอะไรกันสามคนเนี่ย
ส่งเครื่องมือมาให้แน่
โอ้ยเล่นใหญ่โพดหลังๆนี่
อันนี้แค่วัตถุดิบของยายดานะคะ
อือหือ
สังเกตดูดีๆคือข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพด
ภาษาอังกฤษก็ว่า corn เห็นปะ
คอนทำไมอย่างคอน
คอร์น
corn
เออ
พับคอร์น
corn ตาคุณสารกับข้าวโพด
ไม่แล้วใช้ยังไงอะแม่เลือกคัดข้าวโพดยังจังไสจังใด
นี่ไง ข้าวโพดเอาข้าวโพดอ่อนๆพอดีนะคะ
แต่เป็นข้าวโพดดิบใช่ไหมยังไม่สุกนะยังไม่ต้ม
โพดดิบ โพดดิบ
ข้าวโพดดิบเริ่มเหลือง
แล้วก็เอาหมอยมันออก
ฮะ
เอาฮะ
ฮะ
เอาฮะ เอาเลยนะ
เอาผมมันออก
อ่าชี้ให้แม่ดูเนี่ยอะไร
โอ้กะ
Okay.
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นี่ นี่อันนี้จริงเขาเอิ้นหมอยได้นี่
บอบอมีเธอนั่นแหละเลือกผู้เดียว
ไอ้ข้าวโพดเออเอาฮะเด้เอาออกช่วยยายนี่ข้าวโพดเขามีสองสายพันธุ์นะคะเด้อ
อืม
อันนี้กับพันธุ์สวีทเขาว่าออกหวานหวานอันนี้พันธุ์
อือหือ
ข้าวเหนียว
ติ๊กกี้
อันเนี้ยอะไรนะ
ติ๊กกี้คืออย่าง
ติ๊กกี้ติ๊กกี้ไล่คือข้าวเหนียวเด้
Sticky rice
Sticky rice
ดิกิไว
เออ
ติ๊กกี้ไรคือข้าวเหนียว
ดูฝั่งชานะคะ
ภาษาอังกฤษเขาว่าสั่นเนาะ
ค่ะ
ไปดีก่อนแล้วก็มีหนึ่งแล้วก็
ผมไก่
แป้ง
แป้ง
ที่ทอดไก่มือนั่นเหลือแป้งทอดกรอบ
อี
แป้งทอดกรอบ
แป้งสาลีอ่า
แป้งสาลี
แล้วก็ผงกระเทียม
เหมือนเดิม
ผงพริกไทย
อือหือ
พริกไทยดำปน
กาลิก เอ้ยมาแม่
ปาปริก้า
ปาปริก้าเออแล้วก็
ก้า
เซา
เออ
แล้วก็
ไข
เอก
่
ไข่ขนมจืดนี่แล้วก็มีมายองเนส
อือหือ
เพื่อมาราดมาโรยเวลาเราเห็ดแล้ว
อือหือ
อ่าเพื่อเพิ่มรสชาติอ่า
วิธีทำแล้วนะมีนมกับไข่ก่อนใช่ไหม
เออ นมจืดค่ะ
อ่า
นมเนี่ยก็ไหลของหลานมากล่องหนึ่งได้นมโรงเรียนทั้งใดเบิดว่าขอให้เป็นนมจืด
เออ ขอให้เป็นนมจืดทั่วไปเนาะ
อืม
ใช้ได้หมด
ให้หมดเลยนะคะ ให้หมดเลยให้หมดเลยให้หมดเลยค่ะไข่ ต่อไข่ลงไปหน่วยหนึ่ง
กะละมังก็วินเทจโพดบุบด้วย
เออ
อ่า
นี่ละมันวินเทจดี
ตีให้เข้ากันอย่างนี้ใช่ไหมคุณยาย่
ใช
แป๊บนึงค่ะ
อันนี้เกลือนะคะใส่ลงไป
อ่ะ อ่ะ
น้อยหนึ่งอ่าอ่าพักไว้ก่อนบัดนี้เขาในกำผสมแป้งแป้งทอดกรอบ อืม อืม
พัดลมปิว
อ๋อแป้งสาลี
เออ
เออใช่สาลี
ใส่ผงนัวกับน้ำตาลซึ่งเราแบ่งไว้แล้วอย่างละช้อนโต๊ะเนาะ
มันเทเบิร์ดละเทเบิร์ดเลย
แล้วก็ใส่หมดเลย
เออ
โอเคไทยดำป่นนะคะ
อืม
เอาให้ทั่ว
ผงกระเทียมค่ะ
พอแล้วค่ะ
อ่ะ อันนี้
ปาปริก้าค่ะ
เชฟฮาเล่
อ๋อ เออเชฟพันเล่ใส่ให้หมดเลยนะ
เดี๋ยวมันอ่าเดี๋ยวมันจะนั่นนะลูก
คนให้เข้ากันนะคะทุกคน
เออนั่นแหละ
คนให้เข้ากันทั้งสี่เนาะ
ไป แล้วก็น้ำมันนะคะยี่ห้อใดก็ได้ค่ะน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มได้เบิด
เหมือนมะเหมือนไอ้ไก่ทอดเลยนะ
ใช่ให้หมดขวดเลยมันจะท่วมท่วม
ตอนเท้านี่กินน้ำมันเปลืองเนาะ
อ่ะคราวนี้เราก็มาเอาพวกเราก็จะมีสองสายพันธุ์นะคะนะนี่นะนี่
<laughs> เตรียมอะไรคะ อย่างละครึ่งอย่างนี้นะ
อย่าขึ้นอย่างนี้นะ
เออ
คือหั่นครึ่งครึ่งเนาะ
อ่า
ใช่ เอาอันนี้จุ่มลงนี่แล้วก็เข้ามาเสียบกิ้งนี่
อ๋อเหมือนเอาพวกนะคะมาคลุกกับนมแล้วก็ไข่ที่เราที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้เนาะ
อืม อืม
เอาให้มันชุ่มฉ่ำเลยนะ
อืม
เสร็จแล้วเราก็เอาไปคลุกคลุกแป้งอย่างนี้ม้วนลอยลาย
อ๋อ
แล้วก็โรยลายอย่างนี้นะคะ
อืมอืม
นี่นะเอามาคลุกกับกับนมกับไข่เมื่อกี้ เสร็จปุ๊บ ลงบ่อแป้งค่ะทุกคน
ปึ๊บ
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 ว้าวชิ้นที่สามลงไปแล้วฮู้ ฮู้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 ไม่เป็นอย่างนี้วะน่ากินจังเลย
โอ้ยหอมว่ะ โอ้ยหอมนะ เฮ้ยหอม
ไอเดียสันขึ้นเริดไอเดียสันขึ้นเริด
เออหอมดีนะแม่
เด้อเด้อมื้อนี้วันหยุดบ่ได้ไปไสตั้งแต่สงกรานต์อยู่บ้านหาแนวมาเฮ็ดกินอยู่บ้านเฮาดีกว่าอยู่ห้องบ่ได้ไปไส สบายดีบ่เสี่ยงกับการติดโรค
โอ้ยสวยสวยสวย
เห็นไหม
โอ้ยน่ากินแล้วแม่เอาขึ้นเลย
มากัน
เอาขึ้นเลย
กรอบกรอบ
เออ
เห็นไหมกรอบกรอบนะ
รู้ละ
เออแปลกดีว่ะ แต่ประเด็นคือผมยังไม่เข้าใจอยู่ว่าแม่จะเอากินยังไงเนาะอยากรอดูอยู่
เออน่ะนี่ใช่ไหม
มันจะร้อนมือได้นี่
โอ
เว็บ
โอ้
้
เหมือนไอ้นี่เลยไอ้ไก่อบชั้นอ้อย
อ๋อ
อืม
เอาขึ้นเลยแม่สวยมากเลยอ่ะ
อืม
โอ้
โอ้
แล้วแล้ว
ไฟข้างหลังโคตรหมอลำเลย ไอ้นี่เนาะ
เด้อนางเด้อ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 ตึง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 
โอ้โอ้โอ้แม่นะ
โอ้โห
แสงสีไฟแสงสีพาไปพี่น้อง
กินจังไหนมันไม่ร้อนมือบอ
ตัวช่วยดี
เย้
นี่
เสียบกัน
วิธีเสียบก็เสียบตรงนี้นะคะ ตรงใจกลางมันนี่ปื๊บคนนี้ปื๊บคนนี้
อืม
มันนี่ก็แฮนได้
แฮนคืออย่าง
แฮนกับที่แทะแหละ ยังไง
อ่ะฮาเรียกมาชนกัน
ปาก
ปึ้ง
เออชนกันชนกัน
แล้วกินกินแค่เนี้ยนะ
ไม่มีตัวช่วยอีกเพิ่มรสชาติให้มันดูแบบว่า
มีตัวช่วยดีไง
นะ
แซ่บ
ให้มันแบบแซ่ บโรยไปเลยโรยไปเล
อ่ะ
ย
ว้าว ว้าว ว้าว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 
อืม
จะกินบ่จะกินบ่ อืม อย่างเขาจี้เธอดิ
การนี้เป็นข้าวเหนียวเด้ข้าวเหนียวเด้ข้าวจีนี่นะเอากินดู
เนี่ย เอาเดี๋ยวซีมเด้อเดี๋ยวซีมเด้อแทนอืม อืม
อืม
อืม เทียบอ่ะ
เข้ากันอ่ะ
อืม ป๊าด อย่าลืมเด้อลูกกับหลานเด้อเสร็จไปเลย
อืม
ไม่ด่าว่าตัวได้นี่เฮ็ดเบิ้งได้เฮ็ดเบิ้งอืม อืม
อืม
ป๊าดตัว สั่งแสบปะนี่ ข้าวโพดกับหวาน
อืม
อันนี้เราเรียกออกเปรี้ยวๆหน่อยๆนี่
อ๋อมันก็เหมือนข้าวโพดไอ้นี่เนาะ
เออเพียงแต่ว่าเปลี่ยนรสชาติ
อืม
จากต้ม
มาเป็นทอด
จากปิ้งมาดิ เขาทอดปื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 ดเบิดแล้วเบิดแล้วปุ๊บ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 โอ้ย
อืม
ทั้งเสียบเนาะ
อืม
โอไฟข้างหลังก็สะออนนะเข้ากับจังหวะ
อร่อยไหมฮะ มึงมึงหลังร้านแกแฮนแล้วกัน
อืม อืม
ถือตลาดนัดก็ได้นะนี่ทุกคนขายตลาดนัดเลยนะ
ใช่
อืม
แต่อันนี้ก็อร่อยอีกแบบนึงอันนี้จะอร่อยแบบ
อืมอันนี้มันมันนะ
หวานหวานอันนี้จะออกมันมัน
อืม
อืมอันไหนข้าวโพดไหนถูกกว่านี่แม่ซื้อมานี่
พอเท่ากัน
เท่ากันเหรอโลเท่ากันเลยโลกี่บาท
อันโลซาวใช่ไหม
โลละยี่สิบเหรอ
ได้
โลละยี่สิบนี่กี่อันสามฝักบอ
สามฝัก
สามฝักถ้าสมมุติว่าขายฝักละยี่สิบห้าบาทถ้าทำสำเร็จรูปนะ
อืม
สามอันเจ็ดสิบห้าบาทเลยเด้เจ็ดสิบห้าค่าข้าวโพดยี่สิบค่านู้นค่านี้เอาสักซี่ยี่สิบบาทอุ้ยได้กำไรเลยเด้
อืม
สามฝักนี่ได้ครึ่งร้อยเลยได้แม่
อ่ะ
ฝากไว้แค่นี้กันเด้อไปกินไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อบ่แพงต้นทุนถึกๆไปแล้วเด้อบ๊ายบาย เยี่ยมเยี่ยม